สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายเดชัวแล้ววันนี้มีภาพเบิ้งกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้จากพี่น้องกับพอดีเลย ได้เป็นตัว TOYOTA HILUX REVO รุ่น 2.4 รุ่นตัว E และคันนี้รถปี 2015 เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีด และคันนี้นอกจากบีมจัดราคาพิเศษมาให้พี่น้องจากราคาปกติหน้าป้าย 508,000 บาทวันนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จ้าเหลือเพียงแค่ 468,000 บาทเท่านั้นจ้าและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้า ที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนอกจากบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอยารอสายดีจ้ามาจากบีมภาพเบิงออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะเป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องได้เป็นตัวรีโวมาให้ตรงรุ่น ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้2คู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อย่อแมวมาแน่นอนจ้า100%คานด้านหน้าพี่น้องหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข และคันนี้ได้เป็นตัวระบบเบรกเป็นแบบเบรก ABS มาให้แล้วจ้าฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไขจ้าแผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยๆและคันนี้พี่น้องสติกเกอร์แผ่นเพจสติกเกอร์เดิมโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และสีตัวรถคันนี้เนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคันด้านท้ายคันนี้พี่น้องไฟท้ายกับสภาพสวยๆจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวคันนี้ได้เป็นตัวกระบะ4ประตูยกสูงล้อแม็กคันนี้ลูกค้าใส่เป็นตัวล้อแม็กของตัว All New มาให้จ้าบอกเลยว่าเข้ากับตัวสีรถ และซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งพี่น้องหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขบ่มีห้อยสาดสีพ่นสี และห้อยตอกเมกอาร์คฝั่งคนนั่งเนาะจ้าคันนี้ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์คเดิมๆมาจากโรงงาน รถคันนี้รับประกันเลยจ้าว่าบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน100%หัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีห้อยแกะห้อยไข และภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวภายในดำจ้ะพี่น้องบอกเลยว่าภายในดำเนี่ยดูแลรักษาง่าย เครื่องเล่นคันนี้ก็เลยเป็นตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อบลูทูธดูหนังฟังเพลงได้จ้ะพี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวหน้าจอขนาด 10 นิ้ว จอใหญ่อีหลีจ้าและตัวเกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าตัวเบาะนี่ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้าคันนี้เป็นรถครอบครัวก็ได้เป็นรถบรรทุกก็ได้จ้ะพี่น้องใช้งานในเมืองหรือว่าใช้งานต่างจังหวัดคันนี้ก็ได้จ้าด้านท้ายคันนี้ไฟท้ายอย่างที่บีมบอกบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวมาพร้อมกับตัวไฟเบรกโดยสามและล้อแม็กไลเนอร์คันนี้เฮาเบิกใหม่ให้เลยจ้ะพี่น้องบอกเลยว่าบ่มีร่องรอยการใช้งานมาเลยจ้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยลักยิ้ม และซีลซอกด้านข้างพี่น้องหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข บ่มีฮอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าและฮอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวฮอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน รับประกันโครงสร้างตัวรถจ้าพี่น้องบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคัน กระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้และคันนี้กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองและก็พับเก็บแบบไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมมาจากโรงงาน ตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะหนังสภาพสวยๆจ้าร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่าคันนี้เขามีมาน้อยอีหลี ผู้ใดสนใจพี่น้องบีมบอกเลยว่าอย่ารอช้ากันเลยจ้าแล้วมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติ 508,000 บาท แต่มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จ้าเหลือเพียงแค่ 468,000 บาทเท่านั้นจ้าคันนี้ส่วนลดสูงถึง 40,000 บาท และคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจ้าผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้าพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า